มามาวันนี้มีรถมานำเสนอรถเก่าบ้าน หายากๆเลย แอล วัน ยี่สิบ สามสูบ โฟร์วิน Direct Shuttle นะครับ อันนี้ออกเก่านอกมาห้าปีนะ นี่ดูสภาพเครื่องยนต์ แห้งๆเลย เอามาก็มาเก็บเช็คฟืนเช็คไฟ ล้างหม้อน้ำไปนะครับไม่ใช่ล้างหม้อน้ำสิถ่ายน้ำไปนี่ เดี๋ยวพาดูเครื่องก่อน เราจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งเครื่องแห้งดี ดูลูกหมากเดี๋ยวเนี่ยเอาเอากล้องมาดูที่ลูกหมากลูกหมากล้อหน้าซ้ายขวาเนี่ย เดิมไม่ตัดไม่ต่อนะดูดิเนี่ยลูกหมากเดิมๆนะ ทั้งซ้ายและขวาเลย อันนี้ผมไม่ได้เก็บสีไปนะ ล้างเก็บหม้อน้ำไป นะครับสภาพนี้ สภาพดีนะครับรถสภาพดี ใครที่หาใช้งานอยู่ผมเปิดราคาไม่แรงนะครับ เอาไป แปดหมื่นเก้าพัน บาทพอเอาไปถึงก็ ใช้งานได้เลยแต่ถ้าหาอยากให้แจ๋วนะ อยากให้แจ๋วแนะนำเปลี่ยนยางหน่อยนะครับยางนี่ ยางหน้าก็พอใช้นะครับแต่ถ้า จะเอาไปใช้งานลุยงานก็ได้สักได้หยอดข้าวโพดสักคราวนึงแหละ ไม่มีผุนะดูหลังมุงหลังเบาะ นี่ไม่มีผุเลย บางคนก็แน่นดีนี่โยกบางคนบางคนแน่นไม่มีฉีกนะ ได้หลังคุงหลังคามาพร้อม ไฟผมเช็คไปแล้วเรียบร้อย ไฟต่ำไฟสูงไฟหน้า ประมาณนี้ เครื่องเกียร์ท้ายก็ดีนะครับไม่หอนไม่ดัง ไม่ควันไม่ไอหางเถิงยกปกติ สีเดิม นี่นี่นี่เดี๋ยวถือกล้องเองก็ได้ นี่ครับยางหลังเนี่ย Made in Japan เลยดูยางก็รู้ เพราะว่าเป็น Bridgestone Bridgestone ไม่มีในบ้านเรานี่ Made in Japan นะครับยางหลังเนี่ย ไม่ได้ใช้งานหนัก มันจะร้าวแตกลายงา สภาพภายในก็ประมาณนี้มีจุดหนึ่ง นะด้านในนะที่ไม่ค่อยสวยนะครับ ลองมาดูรถก่อนออกมาเนี่ยดูดิ ไม่เคยแกะเปลี่ยนซีลนะทั้งซ้ายและขวาเลยไม่เคยแกะ พีดีโอนี่ไม่ได้ใช้เลย ลูกหมากเดิมหูนอกในเดิมโซ่เซอร์เดิมหมดนะครับ ออกเก่านอกมาใช้แค่ห้าปีเท่านั้นเอง ยางฝั่งขวานี่สภาพดีกว่าฝั่งซ้ายนิดนึงนะครับ เนี่ยพยางเก่านอกมันจะเป็นยางสองชั้นอย่างเงี้ยถ้าลอกออกจะเจอชั้นในอีกชั้นหนึ่งนะ เหมือนกัน Made in Japan ด้านหน้าเป็นยางไทยแล้วเขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ผมเปิดไว้แค่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับท่านใดที่ สนใจนะครับคันนี้ผมได้มาตัวเปล่าๆเลย ลองเข้ามาดูมาเลือกมาชมมาขับมาขี่ก่อนได้นะครับ แอล วัน ยี่สิบ หาไปไถไร่ไถนาไถสวน หยอดข้าวโพดทำรุ่นข้าวโพดรุ่นนี้ เหมาะนะครับผมก็ใช้อยู่นะแต่ผมใช้เป็น แอล วัน สิบแปด ผมใช้แค่สิบแปดแรงพอ สิบแปดแรงก็เหลือแล้วอะ นะครับรถสวยทรงดี ราคาดีๆนะครับออกเก่านอกมาแค่ ห้าปีนะครับห้าปีรถคนแก่ใช้เลย ใครที่ไปดูคลิปเต็มๆไปดูได้เลยนะครับผมพาไปซื้ออยู่ เดี๋ยวลงคลิปไว้ให้ดู นะครับดูในเพจได้เลยนุรถไถมือสอง นะครับสนใจนะครับลองเข้ามาดูได้เลยร้านตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนุรถไถมือสองครับพิมพ์ค้นหาก็ได้ นุรถไถมือสองค้นหาก็เจอนะครับ เบอร์โทรศัพท์ผมฝากไว้นิดนึงศูนย์ แปด สองนะครับหาอะไรจดเลยศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สามครับ หลายคนบอกว่าผมพูดแล้วฟังไม่ทัน ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม นุรถไถมือสองครับเบอร์นี้ เป็นเบอร์เดียวกับเบอร์ไลน์นะครับ พิมพ์ในช่องค้นหาทางไลน์นะครับเป็นเบอร์โทรนะครับขึ้นเลย นะครับหรือใครที่อยากต้องการช่องทางการติดต่ออีกช่องทางนึงก็เป็นแฟนเพจนุรถไถมือสองนะครับ นุรถไถมือสองภาษาไทยไม่มีเว้นวรรคนะครับ ประมาณนี้ ผมได้มาก็รถสภาพดีนะ พันห้าร้อยแปดสิบเก้าชั่วโมงเป็นรถเก่าบ้านนะครับใช้งานมาสี่ห้าปี เดี๋ยวลองขับให้ดู เดี๋ยวถอดอันนี้ก่อน เดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียง พื้นขาวเชียว รถดีโฟวิวใช้ได้หมด วิ่งไว นี่มามาใกล้ๆก่อน เกียร์ shuttle เป็นแบบไหนสมมุติว่าผมอยู่เกียร์หนึ่งใช่ไหม ผมเดินหน้าก็ใส่เกียร์หนึ่งถอยหลังก็ใส่เกียร์หนึ่งเนี่ยเราเดินเราใส่เกียร์หนึ่งแล้วเราสั่งแค่เดินหน้ารถก็เดินหน้าเราสั่งถอยหลัง รถก็ถอยหลังเกียร์ shuttle นะครับ เข้ามาใกล้ๆกัน ฝากไว้ด้วย แอล วัน ยี่สิบ นะครับคันนี้ลองเข้ามาดูได้เลยเดี๋ยวจอดไว้หน้าบ้านนะครับล้างเสร็จแล้วเรียบร้อยรถไม่ได้เก็บอะไรมากมายนะครับคันนี้ โอเคฝากไว้ด้วย ใครที่ต้องการอยากจะขายรถนะครับติดต่อผมได้เลยศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สามเบอร์ขึ้นอยู่ด้านบนนี้เลยครับ ร้านผมรับซื้อรถทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะปิดไฟแนนซ์ปิดเล่มนะครับ ผ่อนไม่หมดผ่อนอยู่อะไรอย่างเงี้ยโทรหาเราได้เลยหรือจะเป็นรถเก่าญี่ปุ่น รถไถฟอร์ด อ่ารถKUBOTAบ้านเรานะครับเนี่ยไปหันไปดูสามสองหน่อยเนี่ย ก็รับทุกรุ่นนะครับ โทรมานะครับศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สามวันนี้ลาแขกปลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปจอดหน้าบ้าน สองเกียร์สาม